สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องนัทฟอร์ด Channel นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถมารีวิวนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแคปเตี้ยนะครับ รัก XL-STREET นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็นสีดำนะครับคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าคันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ มาที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแคปเตี้ยนะครับ ตัว Street นะครับ จะมีลายเท่ๆแบบนี้ทั้งคันเลยนะฮะ นี่นะฮะ ลายสติกเกอร์ ยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบของเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ มาดูใกล้ๆกันนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟฮาโลเจนปกตินะครับ แล้วก็จะเป็นโรมดำนะครับสำหรับไฟหน้า ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ สิบหก นะครับ ยางดันลอปนะครับ สีดำเงาจากโรงงานนะครับ ตรงแก้มกระจกเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีไฟสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเครื่องยนต์อยู่ที่เป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลนะครับ แล้วก็แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด ร้อย สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ ข้างๆก็จะประมาณนี้นะครับ ลายสติกเกอร์สีแดงเนี่ยจะยาวไปถึงท้ายถึงประมาณนี้นะฮะ ทุกอย่างก็จะเป็นสีดำด้านหมดนะครับ สำหรับใครที่มองแคปตัวเตี้ยอยู่อ่ะก็ เนี่ยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีการชนท้ายนะครับ แล้วก็จะลายสติกเกอร์เนี่ยก็จะพาดมาจาก ข้างบนเลยนะฮะ ไงครับ เท่ไหมครับ สำหรับแคปเตี้ย เดี๋ยวไปดูที่ด้านในกันต่อเลยนะฮะ ผมเปิดฝั่งนี้ดูก่อนก็ได้ แคปจะเปิดแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีจอด้วยนะฮะ นี่นะครับ ตัว ตัวสวิตช์ปรับกระจกก็เป็นไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าประมาณนี้นะฮะ เบาะผ้าแบบนี้นะครับ และข้างหลังเนี่ยผมก็ใส่เบาะแคปเพิ่มมาให้นะครับ พื้นที่ข้างหลังก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ นี่นะครับ วัสดุด้านข้าง แบบนี้นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ มีจอแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ยังไม่มี cruise control นะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปให้ดูฝั่งนู้นนะครับ ว่าบิดกุญแจรถแล้วหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบไหน นี่นะฮะ หน้าจอแบบนี้นะครับ ตอนนี้มีระบบโทรฉุกเฉินเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีกล้องมองหลังนะครับ แต่ว่าจอเนี่ยสามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ กุญแจก็จะเป็น รีโมทแบบนี้นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะฮะคันนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวเปิดปิดไฟหน้านะครับ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นสวิตช์ล็อกนะครับ ล็อกรถ วัสดุก็จะสีดำประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ คันนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่า ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะครับ ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถทักมาได้นะครับ หรือว่าอยากแต่งก็ได้นะครับ บอกเลยว่าถ้าแต่งก็ดุไม่แพ้ตัวยกสูงเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการรีวิววันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และใครที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ย ก็ ถ้าสนใจรุ่นนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิ้งไลน์ไว้ให้ด้านล่าง สำหรับวันนี้นะครับ ผมเซลล์นัทนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ